ครับสวัสดีครับ วันนี้เราได้ข่าวว่ามีเกษตรกรท่านเอาโสมแดงมาใช้กับสวนหอมนะครับหอม
หอมแดงเรา
หอมแดงนะครับ เรามาพบกับท่านเกษตรกรกันเลยนะครับว่าท่าน ใช้ก็ไอ ไอโสมแดงนี้ยังไงกี่วันใช้ครั้งหนึ่งมาพบกับท่านเลยนะครับผม ไอหอมแบงเนี่ยนานหรือยังครับ
เพิ่งพ่นได้ประมาณ สามสี่วันแหละครับ
ครับ
เนี่ย
แล้วแล้วใครเป็นผู้แนะนำโสมแดงครับ
ผู้แนะนำก็คือ แม่บ้านนะครับ
ครับผม
แนะนำมา ผมก็เลย
ก็
มาจีบ
มาเลยล่องพ่นเบิง
ครับแล้วใช้อัตราส่วนยังไงครับ
อัตราส่วนกับฝาในด้วยครับนี่ฝาใน
ครับผม
ต่อเป้หนึ่งนะครับ
ที่หนึ่งคือน้ำยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตร
ครับหนึ่งฝาใน
หนึ่งฝาใน
ครับผมแล้วสวนนี้ฉีดกี่ครั้งแล้วครับ
เพิ่งข้างเดียวได้ครับนี่เพิ่งข้างเดียว
อ๋อเพิ่งครั้งเดียว
อู้ข้างเดียวยัง
สวยนะครับ
ข้างเดียวครับ
สวยขนาดนี้ค่ะหัวใหญ่
ลอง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 ขออนุญาตถอนดูสักต้นหนึ่งได้ไหมครับ
ลองดูครับถอนดูเลยถอนดู
ลองดูอ่ะ ถอนมา
เบิ่งว่าไง
อันนี้อันนี้หอมจักเดือนแล้วจ้า
หอมมันเกือบเกือบเดือนแล้วครับนี่เกือบเดือนแล้วล่ะ เกือบเดือนแล้ว
เป็นกอเลย
กำลังหัวหัว
อืม
สองเดือนบอกเขาเก็บเกี่ยวเขาจังได
เริ่มลงหัว
อืม
โอ
เนี่ย้
ค่ะขึ้นหัวสวย
ประมาณสี่สิบห้ามือครับเพิ่นเก็บเกี่ยวครับ
เนี่ยครับรากรากมันก็เยอะนะครับรากเยอะ
สี่สิบห้ามือ ครับครับ
เพราะว่ามันจะแข็งแรงนะครับหาอาหารได้เยอะ
อันอันนี้ อันนี้หอมแดงเนาะบ่แม่นหอมแบงเนาะ
อันนี้หอมแดงครับนี่
อันนี้อันนี้
โอ
หอมแดง
หอมแดง
หอ้มแดง
ครับผม
จ้ะ
หอมแดงหอมหัวเอาล่ะครับ
หอมหัว
แกงทอดเอิญ เอิ้นหัวสวยๆงาม
โอ
หนึ่งเดือน
้สวยค่ะสวย
อืม
ค่ะ
นี่ค่ะค่ะนี่
หนึ่งเดือนครับหนึ่ง
นี่ขนาดข้างเดียว
หนึ่งเดือน
เดือน
ด้วยครับนี่ข้างเดียว
อ๋อ
ข้างเดียว
ลากลากกันหลายพร้อมเนาะมึงแน่หุ่นน่ะ
เออ
จ้า ดินก็ดีลากก็หลายหุ่นน่ะแตกออก
กล้องดูชัดๆนะ นี่ครับ หอมหนึ่งเดือนครับผมหนึ่งเดือนแล้วใช้โสมแดงหนึ่งครั้งเองครับ เพราะว่าส่วนมากเอ่อพ่อฉีดอีกครั้งหนึ่งกี่วันครับประมาณ
ก็เว้นประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยครับ
ครับผมหนึ่งอาทิตย์ฉีดครั้งหนึ่ง
อาทิตย์อาทิตย์ข้างครับอาทิตย์ข้าง
ครับผม แล้วแล้วเราจะเก็บเกี่ยวประมาณช่วงไหนครับอีกประมาณ
อีกประมาณช่วงนี้ก็มันว่าได้เดือนหนึ่งก็อีกประมาณสิบกว่าวันแหละครับ
ครับผม
มันสี่สิบห้าวัน
เดี๋ยว ครับ
อันนี้ขนาดฉีดเทื่อเดียวเนาะค่ะเนาะ
ครับ
หอมหัวฉีดเทื่อเดียว ลาคุณพ่อประทับใจส้มแดงยังไงจ้ะ
ประทับใจครับเพราะว่าฉีด แค่ สองสามวันมันก็ได้ก็ดูดีขึ้นนะครับเนาะ
ครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนมัน
มันเติมสดใส
มัน
มันสิแหมสิปลายมันเนี่ย
เอ่อมันจะอ๋อ
สิแหมครับนี่ปลาย
ตาย
ครับมันจะ
ปลายหอมเนี่ย
อ๋อค่ะ
เหลือง
มันสีเหลืองครับเดี๋ยวนี้มันก็เลย
มา
ผมมองมึงแล้วว่ามันคือจะมันเขียวสดขึ้นนะครับ
ครับ ครับผม
ดีขึ้นหลายหลายก็ก็ว่าได้ฉีดนะครับ
แล้วมันตื่นโตมาสั่ง ตัวขึ้นแล้ว
แล้วพอเห็นหน้าที่แล้วให้เปอร์เซ็นต์การไอ้ ดูแลของโสมแดงเขานี่ให้จักเปอร์เซ็นต์ครับ
ว้ย
ความพอใจ
ถ้าความพอใจกันเห็นผลงานแบบนี้ผมก็อยากให้เต็มร้อยไปแล้วครับ
ครับ อ่า ครับผม
ก็คิดว่าสิเป็นอ่าลูกค้าส้มแดงต่อไปเนาะค่ะเนาะ
ต่อไปครับต่อไป
ครับ
เพราะว่าเบิ่งแล้วแค่ฉีดแค่สองสามมือหรือสี่มือนี่เนาะ
ค่ะ
มันได้ผลขนาดนี้ผมก็ว่า มันก็ต้อง
จะโอเค
ค่ะ
โอ
แล้ว
ครับ
เคต่อไปแหละครับ
ค่ะ
คันโตบ่ได้ฉีดต่างกันค่ะ
อยู่ อยู่อยู่อยู่นี่จังจังหวัดหยังเนาะค่ะเมื่อกี้นี้
บุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์บุรีรัมย์เฉลิมพระเกียรติครับ
บุรีรัมย์ ค่ะถ้าถ้าเกิดว่า อ่าในเขตบุรีรัมย์หรือว่า จังหวัดใกล้เคียงเฮาสนใจนี่ให้มาติดต่อ
สนใจก็ติดต่อแม่บ้านผมเพราะว่าแม่บ้านผม
เป็นอ๋อเพิ่นเป็นสมาชิก
ก็ เป็นสมาชิกครับ
ครับสมาชิกของ
อ๋อค่ะ
โสมแดง
โสมแดงนี่แหละครับ
อาหารชูกำลังพืชเขามาถ่ายคลิปสวนอ่าหอมนะครับ
สำหรับ
จ้ะ
ราคาที่ขาดไม่ได้ขอขอบคุณบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กนะครับที่ผลิตโสมแดง คุณภาพ ดีเยี่ยมของเขานะครับคุณภาพดีราคาประหยัดแล้วก็ฉีดแล้วเห็นผลนะครับ
ลดต้นทุนเยอะเลย
ลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สโลแกนของโสมแดงนะครับ
ส้มแดงขอสโลแกนหน้าหนะคะ ส้มแดง
โสมแดง รู้จักไม่รู้จน
รู้จัก ไม่รู้จน ใครรู้จักเรา
ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคด
คนนั้นโชคดี
ี
เย้